ครูครับไหนๆมากับมีดแล้วแล้วแนะนำวิธีเปิดแบบเท่ๆโกโก้ที่เขาเล่นกันหน่อยนะครับมาผมมากับ LAND เก้าหนึ่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับไม่ต้องสนใจอะไรใดทั้งสิ้นสินค้าของแท้ประกับเป็น จี สิบ สองด้านสีเขียว LAND เก้าหนึ่งหนึ่งใบมีดสิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ดนะระบบก็จะเป็น liner lock แบบนี้มีแผ่นเหล็กค้ำด้านในวิธีเปิดทำได้สามวิธีครับแบบที่เขาแนะนำที่เล่นกันเลยวิธีที่หนึ่งคือใช้สองมือเปิดมือซ้ายจับมือขวาเปิดโพะให้มันติดล็อกแบบนี้นะครับเปิดต้องดังล็อกให้มันดังเพะไม่งั้นล็อกมันจะไม่ทำงานวิธีที่สองใช้นิ้วโป้งในการเปิดนะครับโป้งซ้ายโป้งขวามือขวาเปิดแบบนี้ถ้าถนัดมือซ้ายก็ใช้โป้งซ้ายในการดันเปิดนี่พอมีด frame lock มันเปิดเอ้ยพอมีด liner lock มันเปิดได้ทั้งสองด้านอยู่แล้วส่วนวิธีที่สามที่เขาว่าเท่กันก็คือใช้นิ้วกลางในการดีดคือใช้ขอบตรงนี้มาดีดกับขอบตรงนี้นะครับใครว่าเท่ไม่รู้แต่ผมว่า มันก็ทั่วไปฮะแต่วิธีเท่ที่สุดก็คือ เปิดสองมือ เท่ไหม เท่ออกนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องช้าแล้วก็ไม่เป็นการทำลายล็อกตรงนี้ด้วยจากการกระแทก